สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม เพิ่งกลับเข้ามาบ้านท่านผู้ชมนะครับออกเดินทางตั้งแต่เช้า นะครับ แวะตลาดซุมือพี่น้อง กลับเข้ามากับแม่หมู
ค่ะ
นะครับผม
มื้อนี้ได้ผัก
แม่หมูได้ยังมื้อเนี่ย
ได้ผักได้เห็ดเพราะว่า
แม่หมูได้ผักได้เห็ด
เมื่อวานนี่ซื้อปลาทูใหญ่มาแล้ว
อ่ะ
ก็เลยมื้อนี้จะเฮ็ดน้ำพริกกะปิก็เลยซื้อแตะผักมา
อ๋อ นะบางมือแม่หมูเพิ่นก็ไม่กินข้าวน้ำท่านผู้ชมอยู่ครัวบ้านเจลอตเตอรี่บางมือแม่หมูเพิ่นก็บ่ได้ไม่กินข้าวน้ำเพิ่นก็กินอยู่บ้านเพิ่น
ค่ะ ได้ไม่กินน้ำบางมื้อก็ได้กินค่ะ
นะครับเย็นวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หาโมงแล้วนะแม่หมูเนาะ
แม่น
แต่ว่าแดดยังแดดอยู่พี่น้องเบิ่ง นะครับ
ตะเวนยังบ่ตกดิน
ดวงอาทิตย์อยู่เทิงฟ้า ก่อนเขามาบ้านท่านผู้ชมบ่าวเฒ่ากับแม่หมูก็จะแวะตลาดตลาดคลองถม
คลองถมกุดจิกวันนี้
มื้อนี้คลองถมกุดจิกพี่น้อง
ออกล่าหา
นะครับอ่าช่วงก่อนจะเขามาบ้านมื้อนี้บ่าวเฒ่าก็ได้นี่ครับท่านผู้ชม ได้ปลาดุกนะครับปลาดุก
แม่
ปลาดุกย่างตัวใหญ่ท่านผู้ชมปลาดุกมาลาบมื้อนี้ให้เจ้าย่างมาแล้ว นะครับก็ได้มาฝากพี่สาวนำท่านผู้ชมนี่ คนละชุดย่างละสองตัว นี่ท่านผู้ชมปลาดุก ปลาดุกย่าง
ปลาดุกอบโอ่งบ่
ผักขี้เหล็กต้มท่านผู้ชมกับยานาง นะครับกับกับหนัง อ่าหนังมาใส่ท่านผู้ชมกับผักนี่แหละ นะครับ ได้หน่อไม้ต้มมานำมื้อนี้ ได้หน่อไม้ต้มมาด้วย กินกับลาบปลาดุกนี่ ปลาดุกตัวใหญ่ๆท่านผู้ชม นะครับจะเอามาลาบมานี่ ให้เจลอตเตอรี่ลาบนะครับเดี๋ยวจะไปพ้อกัน อยู่ที่ครัวบ้านเจลอตเตอรี่นะครับผม สองเถาสองย่ายอยู่บ่มือเนี่ย <laughs> เอาย่ายหนึ่งคือนอนแอร์แลยังสั่น
เพิ่นมาตะวันเพิ่นปวดเอวเพิ่น
เพิ่นปวดแอวอ่ะ <laughs> สองเถาอ่ะ เอานะครับผมเดี๋ยว ยกอ่านี่ท่านผู้ชม ไปให้พี่สาวนำ ของพี่สาวก็ได้นี่ละ อ่าของบ่าวเฒ่าก็ได้นี่ นะครับ เอาเดี๋ยวยกไปเพิ่นก่อนท่านผู้ชม วันนี้นะครับผม บ่าวเฒ่าจะลงนะครับผม ชุดบนอย่างเดียวได้อพี่น้องเด้อชุดบนอย่างเดียว นะครับอ่าลักซิบบนนี้ แม่ เอฟ ซี ให้มาท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าจับใส่หลักหน่วยของปู่ นะครับหลักหน่วยของปู่นี่ตะวันเน้นล่างแต่ว่าบ่าวเฒ่าจะจับไปไว้ใส่ชุดบนนะครับจังไปเบิ่งไปชมน้ำกันนะครับชุดบนอย่างเดียว นะครับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม เอา อันนี้ไปก่อนท่านผู้ชมอ่า เดี๋ยวบ่าวเฒ่ายกของก่อนนะครับผม สองเฒ่าอยู่นี่ท่านผู้ชม เออ
สองเต่า ฮ้อนขนาด
บ่าวเฒ่าก็ได้กินเขา เขาน้ำพี่สาวสองคนนี่แหละพี่น้อง
มื้ออื่นจังสิสีแล้วล่ะ
เออเพิ่นกะสีข้าวสารมาให้นะพี่น้องเนาะ
มันจังสิสี
นี่ พี่สาวสองคนที่เพิ่นเก่าข้าวสารให้ อ่าบ่าวเฒ่าก็ไปหุงไปหนึ่งบ้านเจลอตเตอรี่พุ่นละ
เจลอตเตอรี่หยังดอก
เอา นะเดี๋ยว
มีเขาเนี่ย
มีชุดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี่ท่านผู้ชม อ่านี่ท่านผู้ชมอันนี้ปลาดุกกับใจพี่สาวแบ่งกัน เดี๋ยวมาสองตัวอยู่ปลาดุกย่าง อันนี้เอานี่ชุด ชุดแกงขี้เหล็กพี่น้องบ่าวเฒ่ากับชุดหนึ่งนะครับนี่ปลาดุกเปลาบอืมเอาจังไปพอกันอยู่บ้านเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับผมไปท่านผู้ชมนะครับ จะพามาที่ครัวบ้านเจลอตเตอรี่นะครับผมครัวมาลงปงเปงมาแล้วท่านผู้ชมนะครับ <laughs> เออเจลอตเตอรี่มือนี้มากคำแน่นะครับผมอ่าปู่เสรีสกลรอก่อนเด้อพี่น้องเด้อสองตัวมาตัวนะครับสองตัวมาตัวเฉาก๊วยเต้าหู้เต้าหู้สวัสดีครับตะวิน
สวัสดีครับ
สวัสดียามเย็นอากาศร้อนไหมตะวินวันนี้
ครับ วันนี้สุดยอดร้อนสุดยอด
ฮ้อนสุดยอด
สองวันละร้อนตอนเย็น
ปาดฮ้อนคักอีหลีพี่น้อง
มันไม่มีลมเลย
อ่าอ่าพอกันยามแลงที่เขาได้พี่น้องเด้อนะครับผมบ่าวเฒ่ากลับมาก็ต้องอ่าช่วงช่วงค่ำนะครับ ช่วงห้าโมงแวะตลาดพี่น้อง
ว่าเป็นน้ำใหม่เป็นน้ำใหม่
นะครับเมื่อนี้ก็ได้
เนาะ
อันนี้มาเราต้องแป้งแม่นบ่
เมนูมา อืม
แม่นว่าจะไม่กินกับก้อยปลาดุก
อ่าคุณละท่านผู้ชม
เพราะว่ามันก้อย
โอ้ยว่าก้อยปลาดุก
อืม
ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกจะดอก
อืมเอายืนบังเฟรมจอกันอยู่นั่นท่านผู้ชมนะครับ เขาว่าได้หรอกอืม
อ่ามามามาบ่าวเฒ่ามาเดี๋ยวจะลบให้
เออโอ้เจคือใส่สีเออแชมพูแถวมันเนี่ยเออ
หวานแต่หัว
พากันย่ำแรงที่เก่าได้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่ที่สตูดิโอนะครับครัวบ้านเจลอตเตอรี่นะครับครัวหมดลงปงเปงท่านผู้ชมนะครับเจกับพึ่งเขามาบางคำนี่แหละได้โทษตามเอามื่อนี่นะครับต่อสู่ดูดูเดือดเจแล้วว่า
มันฮ้อน ค่ะ หลงหลงเวลา
<laughs> แซวเจแล้วท่านผู้ชมนะครับเออนาร้อนนะผมน่านคำแน่พี่น้อง ช่วงนี้หกโมงกว่าจะทุ่มแล้วนะครับผมอ่าพอกันสู้มือสู่แรงที่เก่าเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แต่ว่าก็เจ้าต้มจืดเลย
อ่า
จืดแล้วที่มึงแล้วจืดแล้ว
ได้มา
เป็นน้ำไม้สด
บ่าวเทาบ่าวเทาไปซับมาบางแรกเนี่ยพี่น้อง
จักบาทแล้วนี่
อ่าซับมาจากตลาดถุงละเศร้าบ่แพง
โอ้บ่แพงบ่แพงเขากินเขากิน
อ่าหน่อไม้หน่อไม้หัวตะออกพี่น้อง
หัวก็หัวก็ออก
นะ บ่าวเทาได้ว่าเอามากินกับอ่าเจเจแล้วลาบปลาดุก
ค่ะ
กับแกง แกงผักขี้เหล็กพี่น้องใส่อ่าใส่หนังงัว
เนี่ย แต่เขาขาดผักซี่มึงบ่ต้องใส่
ใส่แต่ต้นหอมก็ได้เจ
เอาใส่แต่ต้นหอม
นะครับต้นหอมกับใบแมงลักครับผมอ่าตำข้าวเบียร์ใส่น้ำบ่
มีก็ใส่ละเนาะ
อ่า
ขาดบ่ได้
แล้วก็ใส่อ่าหอมแดงท่านผู้ชม
แมน
เออนี่แหละครับ
ใส่น้ำเยอะๆ
เบาไรเบา
เอาเจ
ไป
สวัสดีย่ำแรงนะครับผมสวัสดีเจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะโอ้ยหัวจะเป็นยังไงดอกมันนี่อยู่
นะครับผม อ่า เป็นจังไดสู้มืออาการเป็นจังได
หัวจะเข้าบ้าน มันฮ้อน
อืม
แต่
ไอไหม
อืม
ลักษณะเจก็เป็นลงโลลงโหลดอยู่ได้
ไอ
อืม
หมดเนี่ย
กินกินน้ำร้อนเบิดมือได้มื้อนี่ว่าตั้งใจว่าจะไปกินกาแฟนอกบ้านก็ไม่ได้กินเลย
อ่า อืม อืม
กินแต่ข้าวผู้ละจาน
คือเป็นสีสันบ่สดใส
โอ้เป็นคือสิมันบ่ไข่แต่ว่าเสียงมันแปร
อ่า อ่า
เสียงแปร
อืมเสียงแตกข้างในหาย
ยังค่ะ
กินยาได้เจเด้อพักพักผ่อนแน่
มัน
อย่าออกไปลุยไหลขายลอตเตอรี่แดด
กะกะกะภาคอยู่กะขายมันฮ้อน
แดดมันฮ้อน พักผ่อนให้มันหายก่อน
<laughs> พักวันบ่ได้มันกะฮ้นกะวาย
อ่ามันอยู่บ่ได้มันต้องออก
เป็นออกฮ้อนออกล้น
เออ
มือนึงไม่ได้ออกเฮียนี่เจ้นี่ซอกเลยล่ะ
เออ เออ
เจต้องไปอยู่ในห้องแอร์ อืม
อืม
นอนแอร์แล้วนี่มันคันอยู่นี่
อืม
อ่า กินแน่บ่ยากินแน่บ่อืม
กิน บ้าเราได้แต่ว่าเจ๊ไรกินมาสองสุดละแม่
อืม
กินมาสองสุดละแม่
อืม
ก็เป็นยังสิล่ะ
อืม
อ่ะนี่ครับท่านผู้ชมเมนูเมนูเมนูเย็นนี้ท่านผู้ชม เจเขามีเขาเขามีคาบ่
มีค่ะ
เผาคาใส่น้ำเด้อ
แมน
เผาคาล่ะเขาก็มาสับใส่ปลาดุกเจ
แมน สับบักเขือเหลืองกับมีเดียวอยู่บ่
อ่ะ บ่บ่ใส่บะเขือเหลืองบ่ใส่เจของเขาใส่ใส่คาเผาคาหอมๆพี่น้องแล้วก็
บ่ แมน
แกะเอาเนื้อปลาดุกท่านผู้ชมแล้วก็
มันบ่ยากเดี๋ยวเจ๊หนึ่งเขาก่อน
อ่า อ่าเจหนึ่งเขาก้อนเจ เจมาคำท่านผู้ชมอ่าหลักการนี้ครับ ซาบาทที่พี่น้องเนี่ยข้าเจ้าต้มให้พร้อมผักขี้เหล็ก
อยู่ทางไหนคือได้หลายเด้
อ่าตลาดของโดมกุจิก
เอาขี้เหล็กเนี่ยมันมันหลาย
นี่ หนัง
อันนี้อันนี้บ่ได้เนี่ย
หนังหนังเขาก็ซ้อยแน่
โอ้อันนี้ หั่นอยู่
อ่าฮันแน่อันนี้ภาพยนตร์ท่านผู้ชม
ภาพยนตร์
บ่าวเถาเลยเอานี่ครับเห็นหน่อไม้ออกไม้พี่น้องนะครับ
หอมแดงเขาก็มีบ่อึด
หน่อไม้ออกไม้ต้มไม่กินกับลาบ
แมน
ปลาดุกเอานะครับผม เย็นนี้นะครับท่านผู้ชมอ่าบ่าวเถาจะลงนะครับผมชุดบนอย่างเดียวด้วยพี่น้องเด้อนะครับหลัก หลักสิบนะครับแม่ยโสนะครับผมโทรมาบอก งวดที่ผ่านมานะครับเห็นมาแล้วนะครับเพิ่นโทรมาบอกงวดที่ผ่านมาหลักสิบเพิ่นว่าหกเจ็ดแปด นะครับ หกเจ็ดแปดมาหกสาม นะครับจับบ่าวเถาจับใส่ไปหลักสิบบนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็หลักหน่วยบ่าวเถาจะจับสูตรของปูมาใส่ด้วยพี่น้องเด้อเก้าศูนย์หนึ่งนะครับแต่ว่าสูตรของปูนี่หลักหน่วยนี่ เพิ่นจะเน้นเน้นล่างแต่ว่าบ่าวเถาจับขึ้นมาใส่บนพี่น้อง จับมาบนนะครับมาได้บนล่างนะครับหลักหน่วย อ่า
หมดไปใส่
เอาเจ๊ขยับนี่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิง แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้ออันนี้ชุดบนอย่างเดียวแม่ยโสแม่ยโสนี่จะเป็นหลักสิบบนพี่น้อง นะครับงวดที่ผ่านมาบ่าวเถาเห็นมาแล้วนะครับเพิ่นโทรมาบอกนะครับหกเจ็ดแปดหลักสิบ อ่า มาบนมาหกงวดนี้บ่าวเถาจับมาเลยเพิ่นโทรมาบอกสี่ห้าหก หลักสิบบนเน้นห้ากับหก หลักหน่วยเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งนี่มาได้ทั้งทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อหลักหน่วยมาได้บนล่าง นะครับแต่ว่าหลักสิบนี่เน้นบน นะครับหลักหน่วยหลักหน่วยนี่ไปได้บนล่างเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับแต่ว่าเบาเถาจับมาใส่บน นะครับเน้นหากับหกครับห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง ชุดบนตรงๆนะครับผู้ใดอยากกันล่างไว้ก็ได้ได้อพี่น้องเด้อหกคู่นี้ นะครับ หลักซีนี่เป็นตัวกันสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะครับสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งผู้ใดบ่มักเก่าแค่ชุดบน นะครับชุดบน นะครับ ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง นะครับเน้นบนตรงๆท่านผู้ชม หลักสิบสี่ห้าหก อ่า อืม พอกันย่ำแรงคือเก่าพี่น้องอยู่ขั้วมาลงปงเปง
ครัวมันโหลงโป่งเป
บ้านเจลอตเตอรี่
ง
เจแล้วก็เป็นสีบสดใสสองมือและละเป็นดูโบราเรื่องนี้พี่น้อง
ไอ ไอ
เออเออหรือจังไหนหรือเรา
เอียงก่อน
เราไปขายลอตเตอรี่ตากแดดหรือเราไปต่อสู่ตากเออ
บ่แม่นแล้วของของแอร์หลาย
โอ
มันเป็น
้
ก็เลยเป็น
อืม
ส่วนนะ
สีฮ้อนแน่กับบ่ฮ้อนสีหนาวกับบ่หนาวแม่บัดนี้เสียงมันจะแหบแม่เบาเท่า
เออ อ่า อืม เออ
แต่ว่าบ่ไข่เด้เจบ่ไข่
ผมก็คือเป็นฟู่ๆเป็น
โอ
อื้ม
ยแจ็คมันเป็นมือนี่บ่รวยเลย
เออ ยังมาแรง เอฟ ซี กับกับทารอทาเฮห้ากับบ่ได้ที่พี่น้อง เจแล้วเป็น
เมื่อคืนนี่เป็นงอมๆเม็ดบ่
แล้วเป็นงอมๆเป็นเออลอยๆเป็นยังไงเออ
คลิปตอนสุดท้ายนั่น
ย่อยๆย่าง
เอฟซีว่าจะได้มวนซืนโฮเซลยังมือแรกนะกับบ่ได้มวนพี่น้อง
บ่เป็น มวนคือเก่า
ช่วงนี้เจแล้วเป็นบ่สดใสเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เอ้าเป็นจังไดบู
เออแล้วเป็นบ่สดใสหรือจังไดใกล้จะสงกรานต์แล้วหรือเจ
แม่น
หรือจังไดหรือต้องได้ซ้อมเต้นก่อนบ่
ซ้อม
บ่ซ้อมดอก
<laughs> ซ้อมแล้วมันบ่เข้า
<laughs> อ่าซ้อมแล้วมันจะหลุยเอ่อบ่ซ้อมท่านผู้ชม ถ้าเต้นเที่ยเดียว
ถ้าเต้นเดียวเดียว
อ่าถ้าเต้นเที่ยเดียวเออเอานะครับท่านผู้ชม นะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อนะครับชุดหลักสิบบนนะครับงวดที่ผ่านมาแม่ยโสเพิ่นโทรมาบอกบ่าวเฒ่าแล้วบ่าวเฒ่าเห็นแล้วนะครับว่าเดินดีนะครับงวดนี้ก็มาลงให้ เอฟ ซี นะครับผมอ่าหลักสิบบนสี่ ห้า หกเน้นที่ห้ากับหกหลักหน่วยนี่บ่าวเฒ่าจับสูตรของปูมาเก้าศูนย์หนึ่งท่านผู้ชม
ค่ะ
หลักหน่วยมาได้บนล่างได้พี่น้องเด้อเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นสูตรของปูจับมาใส่กันเอาเจ๊
งามที่ล่ะเข้าศูนย์หนึ่ง
จะให้ เอฟ ซี เพิ่นแคปอีกรอบ นี่ครับ อ่าเบิ้งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้องวดนี้เบิ้งไว้ก่อนสิบบนสี่ ห้า หกเน้นห้ากับหกหลักหน่วยเก้าศูนย์หนึ่งมาได้บนล่าง นะครับมาได้บนล่างนะครับเน้นห้ากับหก ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่งบนตรงๆนะครับสี่
โอเคไอ
เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่งอันนี้เป็นตัวกันพี่น้องตัวร่องบ่มักกับบ่เป็นหยังหลักสี่ให้เน้นห้ากับหก หลักสิบผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆจับมาใส่ แคปหน้าจอครับผม
สวย
เอานะครับขอบคุณแม่ยโสด้วยพี่น้องเด้อบ่าวเฒ่าก็พึ่งพึ่งคุยกับแม่เพิ่นบางแรงบางกลับเข้ามาบอกแม่เพิ่นว่าบ่าวเฒ่าจะลงให้
ค่ะ
เอฟ ซี ได้อเพิ่นว่าลงโลดบ่าวเฒ่าพองวดที่แล้วบ่าวเฒ่าเห็นมาแล้วนะครับแม่เพิ่นโทรมาบอก นะครับผมเอา นะครับพอกันคลิปหน้าไม่กินข้าวน้ำกัน
ค่ะ
นะครับขอบคุณเจลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับผม